สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Executive Talk อีกเช่นเคยนะครับ กับผมวราวุฒิ มังนพันธ์ หัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดถึง China Economic Outlook 2025 นะครับ มุมมองของเศรษฐกิจจีนในปี 2568 ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ จากสถานการณ์โควิด 2019 ในช่วงต้นปี 2563 ที่ผ่านมานะครับ ตลอดจนในช่วงกลางปี 2564 เนี่ยทำให้เกิดสภาวะวิกฤตในภาคอุตสาหกรรม แล้วก็อสังหาริมทรัพย์ของจีนนะครับทำให้อุปสงค์ภายในประเทศเนี่ยฟื้นตัวได้ค่อนข้างช้านะครับ ในภาคบริโภคเองก็พยายามปรับตัวแล้วก็ทยอยฟื้นตัวตามลำดับนะครับ ใน สถานการณ์ ที่ยังซบเซานะครับในช่วงเวลานั้นนะครับ ส่วนหนึ่งที่รัฐบาลจีนได้มีนโยบายในการสนับสนุนภาคการผลิตอย่างต่อเนื่อง เช่นนโยบาย Make in China 2025 นะครับ หรือว่านโยบายในปีหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ที่ประกาศใช้ตั้งแต่ปี 2558 นะครับ เพื่อสนับสนุนการผลิตในประเทศและทดแทนการนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ส่วนนโยบายที่2นะครับเป็นนโยบาย Dual Circulation นะครับที่ประกาศใช้ตั้งแต่ปี 2563 เพื่อสนับสนุนการเติบโตของอุปสงค์ภายในประเทศ แต่นโยบายดังกล่าวก็ยัง ต้องใช้เวลานะครับ แล้วต้องอาศัยการกลับมาของความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนะครับ ซึ่งทั้ง2นโยบายนี้ทำให้จีนสามารถพึ่งพาตนเองได้มากขึ้นนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับในช่วงวิกฤตข้างต้นนะครับ รัฐบาลจีนมีความพยายามที่จะรักษาการเติบโตของภาค การผลิตไว้นะครับ ผ่านการผลิตของรัฐวิสาหกิจ และก็ผลิต ภายใต้รัฐที่ถือหุ้นนะครับ สะท้อนจากส่วนแบ่งการตลาดในภาคการผลิตของรัฐวิสาหกิจนะครับ แล้วก็บริษัทที่ภาครัฐถือหุ้นเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 30 ในช่วง ปี 2563 ถึงช่วงปี 2567 นะครับ จากเดิม อยู่ที่ร้อยละ 28 นะครับในช่วงปี 2562 นะครับ ส่วนหนึ่งเพื่อรักษาระดับการจ้างงานภายในประเทศสะท้อนให้เห็นในเรื่องของอัตราการว่างงานในช่วงระหว่างปี 2563 ถึง 2566 นะครับ ที่อยู่ในอัตราที่ร้อยละ 5.3 ซึ่งใกล้เคียงกับปี 62 นะครับ ที่อยู่ในร้อยละที่ 5.2 อย่างไรก็ตามนะครับ เป้าหมายการว่างงานต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คงยังอยู่ในระดับที่ไม่เกินเป้านะครับ ที่ตั้งเป้าไว้ที่ร้อยละ 5.5 นะครับ การขับเคลื่อนเศรษฐกิจจากภาคการผลิตในขณะที่อุปสงค์ภายในประเทศยังอ่อนแอ ส่งผลให้จีนมีอุปทานส่วนเกินในระบบเศรษฐกิจเป็นจำนวนมากนะครับ สะท้อน จากระดับสินค้าคงเหลือในจีนที่มีการปรับตัวสูงขึ้นในหลายหมวดสินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องจักรเคมีภัณฑ์ เหล็ก และยานยนต์เป็นต้นนะครับ โดยอุปทานส่วนเกินในจีนนี้ส่งผลให้ผู้ประกอบการในจีนบางรายอาจปรับ ลดราคาสินค้า หรืออาจคงระดับราคาไว้ในระดับต่ำเพื่อให้ยังสามารถขายสินค้าได้ สะท้อนจากอัตราเงินเฟ้อ ผู้ผลิตที่ปรับลดลงนะครับในปี 2565 ถึง 2567 ในปัจจุบันนะครับ ส่งให้อัตราเงินเฟ้อผู้บริโภคในจีนเคลื่อนไหวสอดคล้องกัน นอกจากนี้ค่าเงินหยวนที่อ่อนค่าเป็นปัจจัยเสริมที่ช่วยให้ราคาส่งออกของจีนนะครับปรับตัวลดลงเช่นกันนะครับ ผู้ประกอบการในจีนยังระบายสินค้าคงเหลือผ่านการส่งออกสินค้า โดยดุลการค้าของจีนในปี 2565 ถึง 2567 ที่ผ่านมามีอัตราที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่เป็นหมวดเดียวกับสินค้าคงเหลือที่อยู่ในระดับสูงนะครับและพบประเทศที่มีสัดส่วนการนำเข้า สินค้าจากจีนสูง และมีอัตราเงินเฟ้อผู้ผลิตและผู้บริโภคที่ไม่ได้สูง มากกว่าในอดีตมากนะครับ อย่างไรก็ตามการนำสินค้าจากจีนเป็นเพียงปัจจัยที่ช่วยลดอัตราเงินเฟ้อ โดยยังมีปัจจัยอื่นๆที่สำคัญใน ต่ออัตราเงินเฟ้อของแต่ละประเทศนะครับ เช่นโครงสร้างการพึ่งพาพลังงาน การดึงตัวของตลาดแรงงาน และก็การเปลี่ยนแปลงของค่าเงินนะครับ และภาวะอุปสงค์ภายในประเทศที่เกิดขึ้นนะครับ ล่าสุดนะครับจากการประชุม Central Economic World Conference นะครับ เมื่อวันที่ 11-12 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี้ยนะครับ มีการกำหนดแผนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจจีนในปี 2025 โดยมีมาตรการเศรษฐกิจและก็คลังต่างๆที่จะออกมากระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อให้ สามารถเติบโตได้ตามเป้าหมายนะครับ โดยที่ประชุม ซึ่งมีประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเป็นประธานนะครับ ได้กล่าวถึงความพยายามของรัฐบาลจีนในการพัฒนาเศรษฐกิจในปีนี้นะครับ ที่เน้น กลยุทธ์และก็ ยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจที่มีความมั่นคง และก็ปรับตัว จัดการกับความท้าทายหลายประการที่ มีผลต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับ ทั้งปัจจัยภายในและก็ปัจจัยภายนอกประเทศนะครับ เช่น ภาวะเงินฝืด ความผันผวนของตลาดอสังหาริมทรัพย์ และก็เศรษฐกิจโลกนะครับ โดยการประชุมในครั้งนี้นะครับ ที่ประชุมกำหนดแผน งานทางด้านเศรษฐกิจในปี 2025 ในปีหน้านะครับ ไว้ทั้งหมด 9 แนวทางนะครับ แนวทางที่1นะครับในเรื่องของการกระตุ้นอุปสงค์ภายในประเทศ แล้วก็ส่งเสริมการลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมุ่งเน้นไปที่การกระตุ้น การบริโภคในภาคครัวเรือน และก็เพิ่มผลตอบแทนจากการลงทุน แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลจีนให้ความสำคัญกับการส่งเสริมอุปสงค์ภายในประเทศ ที่จะเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจจีนให้เติบโตนะครับ แนวทางที่2นะครับส่งเสริมการพัฒนาเทคโนโลยี นวัตกรรม และระบบอุตสาหกรรมสมัยใหม่ มุ่งเน้นการใช้วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม มาพัฒนาระบบอุตสาหกรรมให้ทันสมัย และยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันระดับโลกของจีนนะครับ เช่นเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เทคโนโลยีสีเขียว เทคโนโลยีดิจิทัล เป็นต้นนะครับ แนวทางที่ 3 ผลักดันการปฏิรูประบบเศรษฐกิจ เพื่อปรับปรุงโครงสร้างทางเศรษฐกิจต่างๆ และส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันระดับโลก และฟื้นฟูความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติ ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลกนะครับ แนวทางที่ 4 คือแนวทางการขยายการเปิดประเทศในระดับสูง โดยให้ความสำคัญกับการรักษาเสถียรภาพการค้า และก็การลงทุนจากต่างประเทศ เนื่องจากจีนพยายามสร้างสมดุลระหว่างแรงกดดันภายนอก และรักษาบทบาทในตลาดโลกนะครับ แนวทางที่ 5 มีมาตรการป้องกันความเสี่ยงในภาคเศรษฐกิจต่างๆ โดยจะมีมาตรการจัดการความเสี่ยงทางการเงิน ระบบการสร้างสมดุลระหว่างนโยบายเชิงรุกกับการปฏิรูปโครงสร้างนะครับ แนวทางที่ 6 คือการส่งเสริมและก็การขยายตัวของเมือง และฟื้นฟูชนบท เน้นการบูรณาการการพัฒนาเมืองและชนบทที่สอดประสานกันให้เมืองและชนบทเนี่ย พัฒนาไปสู่ความ ทันสมัยนะครับ แนวทางที่ 7 ขับเคลื่อนกลยุทธ์การพัฒนาระดับภูมิภาค โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาภูมิภาคให้เติบโตอย่างมีศักยภาพ กระจายความเจริญลดความเหลื่อมล้ำระหว่างมณฑลและเมืองต่างๆนะครับ แนวทางที่ 8 นะครับ คือเร่งการเปลี่ยนแปลงสู่การพัฒนาสีเขียว โดยรัฐบาลจะผลักดันการพัฒนาสีเขียว การพัฒนาที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมส่งเสริมให้ใช้พลังงานสะอาด ลดการใช้คาร์บอน เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืนนะครับ แล้วก็แนวทางสุดท้ายแนวทางที่ 9 นะครับ คือการยกระดับ คุณภาพชีวิตของประชาชน ของจีนนะครับ เพื่อส่งเสริมการจ้างงาน จัดสวัสดิการที่ครอบคลุมทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ โดยสรุป 9 แนวทางที่รัฐบาลจีนกำหนดได้ ไว้ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในปี 2025 สะท้อนให้เห็นถึง ทิศทางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่มีความต่อเนื่อง และการปรับเปลี่ยนเพื่อรับมือความท้าทาย เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งในระยะสั้น และก็การปรับปรุงโครงสร้างเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจให้มีเสถียรภาพและเติบโตต่อเนื่องในระยะยาวด้วยเช่นกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่ เพื่อไม่พลาดทุกคลิปดีๆ จากผม วราวุธ วังทพันธ์ ขอบคุณครับ